จะไปชมคลิปอย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดคลิปต่อไปด้วยนะคะ ไปชมกันเลย
สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ก็มาพบกับช่องปอย Channel อีกแล้วนะคะทุกคนวันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องการอยู่บ้านยังไงให้ปลอดภัยในช่วงโควิด -19 กันนะคะ ก็คืออันดับแรกนะคะ ถ้าเราอยู่บ้านนะคะ ทุกคนไม่ได้ออกไปไหนก็คือให้มีเจลแอลกอฮอล์นะคะ ติดบ้านติดมือหรือว่าพกใส่กระเป๋าไว้ได้เลยนะคะ ส่วนตัวนี้นะคะจะเป็นขนาดใหญ่นะคะ 500 ml นะคะ ทุกคนเอาไว้สำหรับติดบ้านไว้นะคะ และที่ขาดไม่ได้นั่นก็คือนี่ค่ะแมสนะคะ เราจะวันนี้มี2สีนะคะ จะมาบอกวิธีการใส่นะคะ แบบว่าป้องกันถ้าจะให้ดีก็ใส่เป็นแบบ2ชั้นเลยก็ได้นะคะ หรือว่าถ้าใครอึดอัดก็ใส่เป็นชั้นเดียวก็ได้นะคะ แบบนี้ก็คือหนาเหมือนกันเลยนะคะ ทุกคนวันนี้ก็จะมาลองใส่ให้ดูก็คือใส่แบบนี้นี่นะคะ นี่เลย แบบนี้ แล้วก็บิดตรงนี้ หรือว่าถ้ามันมีช่องแบบนี้นะคะ ทุกคนให้ทุกคนเหมือนทำอย่างนี้ค่ะ ม้วนสายมันนะคะ แล้วก็ดึงเข้าแบบนี้เลย นี่ ปึ๊บ แล้วก็สวมปึ๊บ เห็นไหมคะทุกคน มันจะแนบกับแก้มไปมากกว่าเมื่อกี้เลยนะคะ ก็สามารถนำไปใช้ได้ นี่นะคะ แบบนี้แบบที่1นะคะ แล้วก็แบบที่2นะคะ จะใช้เป็นแมสสีดำค่ะ นี่ ก็ม้วนไปกากบาทแบบนี้นะคะ ปึ๊บ แล้วก็ทำอีกข้างนึง ปึ๊บ อย่างนี้ค่ะ นี่เลย ก็บีบตรงนี้นิดนึง มันก็จะได้ติดหน้า การใส่แมสนะคะ ก็จะป้องกันให้น้ำลายของคนอื่นนะคะ ไม่เข้ามาหาเรา แล้วก็ไม่ให้ของน้ำลายของเรานะคะ กระเด็นออกไปข้างนอกค่ะ และอีกหนึ่งอย่างที่ควรทำมากๆเลยนะคะ ก็คือล้างมือบ่อยๆค่ะทุกคน และอย่างนี้นะคะ ก็สำคัญเหมือนกันค่ะ เราควรหลีกเลี่ยงการไปที่ประชุมหรือว่าที่ชุมนุมที่มีคนเยอะๆนะคะ ทุกคน แล้วก็เว้นระยะห่างกันด้วยนะคะ อยู่บ้านหยุดเชื้อเพื่อชาติกันนะคะ ทุกคน บ๊ายบาย เอ๊ะ ลืมอะไรไปหรือเปล่าคะ อย่าลืมไปติดตามช่อง YouTube ของปอยด้วยนะคะ เดี๋ยวจะทิ้งรูปไว้ให้นะคะ บ๊ายบาย
อย่าลืมใส่แมสพกเจลแอลกอฮอล์ติดตัวไว้ด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อไม่ให้พลาดคลิปต่อไปด้วยนะคะ